ความคืบหน้าโครงการเมื่อกี้คุณกายบอกคุณผู้ชมไป คืบหน้าอยู่ที่ 99.54% แต่ต้องบอกว่าเกือบ 100% แล้ว แต่จริงๆแล้วโครงการนี้ก็ยังล่าช้ากว่ากำหนดนะคะ ล่าช้ากว่ากำหนดไป 735 วัน ข้อมูลตรงนี้ทำให้เพจดังเพจหนึ่งมีการตั้งคำถามค่ะบอกว่า โศกนาฏกรรมหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้มันเกี่ยวข้องกับการเร่งงานก่อสร้างโดยไม่ระมัดระวังเท่าที่ควรหรือเปล่าเพจชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยที่มักจะเกาะติดเรื่องความไม่ชอบมาพากลที่น่าสงสัยว่าจะมีการทุจริตในภาครัฐก็เอาเรื่องนี้มาตั้งข้อสังเกตบอกว่าโครงการนี้กว่าจะก่อสร้างได้เขาบอกเลือดตาแทบกระเด็นคุณผู้ชมก่อนก่อสร้างดราม่ามหากาพย์เลยการประมูลที่มันยืดเยื้อมีการฟ้องร้องเรื่องคุณสมบัติผู้รับเหมาระหว่างอิตาเลียนไทยกับกลุ่ม BPNP จนงานมันล่าช้ากว่าแผนไปอย่างมากคำถามแรกค่ะเมื่อเริ่มช้าก็ต้องเร่งงานเพื่อชดเชยเวลาใช่หรือไม่ โดยโครงการงานโยธาสำหรับช่วงลำตะคองสีคิ้วและช่วงกุดจิกโคกกรวดตามข้อมูลผู้ชนะการเสนอราคาคือบริษัทอิตาเลียนไทยชนะราคาที่ตกลงจ้าง 9,848 ล้านบาทต่ำกว่าราคาประเมินเกือบ 1.8 พันล้านบาทค่ะ
เริ่มสัญญาพฤศจิกายนปี 63 เริ่มลงมือก่อสร้างจริงมกราคม 64 ครบกำหนดตามสัญญาเดิมคือ 10 มกราคม 67 ก่อสร้างจนถึงปัจจุบันยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เท่ากับว่าล่าช้าไปแล้ว 735 วัน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ผ่านแบบเปล่าๆนะครับ แต่มีการขอขยายสัญญา โดยใช้เหตุผลที่ทำให้ไม่ต้องชำระค่าปรับอย่างน้อย 3 อย่างด้วยกันครับ คือ 1 มีการส่งมอบพื้นที่ล่าช้า อ้างว่าอย่างนั้น 2 อ้างว่าได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และ 3 มีเหตุจำเป็นที่จะต้องย้ายสาธารณูปโภคครับ พอใกล้ครบกำหนดก็เลยเกิดการเร่งก่อสร้างครับ
ค่ะ
ดำเนินการโดยประมาทหรือไม่นะเช่นไม่ปิดกั้นการจราจรอย่างที่ควรจะเป็น เพราะไม่เช่นนั้นแล้วต้องตอบให้ได้ว่าใครเป็นคนปล่อยให้รถไฟวิ่งผ่านจุดที่มีการยกคานนะมีการก่อสร้างตรงนี้ แล้วก็ตามหลักวิศวกรรมสากลต้องปิดการเดินรถในช่วงที่มีการยกชิ้นส่วนหนักข้ามรางรถไฟครับ
แสดงว่ามีหลักการอยู่แล้วในการก่อสร้างในการวิ่งรถนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนไปดูภาพรวมการเกิดอุบัติเหตุในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่คุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงปี 2560 จนถึงปัจจุบันนะคะ มีปัญหามาตลอดค่ะไม่เล็กก็ใหญ่ไม่มากก็น้อยตั้งแต่อะไรบ้างตั้งแต่แท่งปูนหล่นทับคนงานเสียชีวิตโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิต คานปูนหล่นชิ้นส่วนพังถล่มทับคนงานโครงการทางยกระดับถนนพระรามที่2อาคารสูง 30 ชั้นตึกสตง.แห่งใหม่ถล่มปีที่แล้วแล้วก็มาวันนี้เครนค่ะหล่นลงมาใส่รถไฟในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องตามคุณผู้ชมครับแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าเราจะรายงานผู้ชมให้ทราบทันที
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ